ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ของเรานะครับวันนี้คุยกันเรื่องของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณที่เกาะสมุยนะครับที่วิทยาลัยนี้เนี่ยเปิดโอกาสให้เยาวชนได้เรียนได้มีอาชีพกนยอม
ค่ะ
ไรเป็นพันธุ์วันนี้รายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านประวิตรไทยประยูนนะครับนะผู้จัดการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณนะครับอดีตท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
รับ
ต้องเรียกว่าท่านผู้จัดการนะฮะท่านรอง
ท่านผู้จัดการ
ครับ
นะครับ
ครับ
นะครับลักษณะของการเรียนการสอนที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมที่นี่นะครับเป็นโรงเรียนอาชีวะนะครับ ที่สอนระดับชั้นปวช หนึ่งสอง
อืม
สาม และปวสอีกหนึ่ง สองรวมแล้วเป็นห้าปี
ค่ะ
ที่นี่ก็จะนำหลักธรรมของพระพุทธศาสนามาใช้กับอาชีพ
อืม อืม
เราจะเน้นอยู่ด้วยกัน สองสาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือการปฏิบัติตัวแบบ คนคนไทยพุทธนะฮะเคร่งครัดเรื่องนี้ก็คือมีการทำในเรื่องของ
อืม
ทำวัดสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกเช้าและเย็นเช้าก็คือประมาณตีห้าช่วงเย็นก็ประมาณหนึ่งทุ่มก็คือคล้ายๆวัดปฏิบัติของพระ
ค่ะ อืม
นะครับก่อนที่จะไปทำอะไรก่อนจะนอนก็ต้องมีสองสิ่งนี้มีสติมีภาวนากำกับอยู่ตลอด
อืม ครับ
ค่ะ
อันที่สองก็จะเน้นเรื่องของทักษะของอาชีพอาชีพที่เราสอนก็คือการโรงแรมการท่องเที่ยวบัญชีคอมพิวเตอร์อาหารโภชนาการและภาษาต่างประเทศ
ค่ะ
ที่นี่ก็จะเน้นให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยพูดภาษาต่างประเทศก็คือภาษาอังกฤษและ
อืม
อืม
ภาษาจีนได้เพื่อการสื่อสาร
ค่ะ
โดยครูอาจารย์เนี่ยเราก็จะได้มาจากทางชาวตะวันตก
อื
ฝรั่งนะฮะ
ม
แล้วก็ชาวจีนนะเป็นเจ้าของภาษาเลยมาสอน
ครับ
นะครับส่วนวิชาชีพต่างๆก็ได้จากผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม
นะครับโดยมีท่านดรณรงค์พุทธิชีวินอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ย
ค่ะ
อืม
เป็นผู้อำนวยการในการที่จะ เฟ้นหาบุคลากรทั้งไทยทั้งต่างชาติมาสอนแบบมีคุณภาพ
ค่ะ
ที่นี่เราจะเรียนแบบเป็นโรงเรียนประจำ
อืม ครับ
อืม
กินนอนอยู่ที่นี่เลย
ค่ะ
เรียนนะฮะเด็กก็คือเป็นโรงเรียนประจำไม่ได้ออกไปข้างนอก
อืม ครับ
ฉะนั้นก็จะเป็นการหล่อหลอมในเรื่องของวิถีชีวิตแบบภาวนา
อืม
ครับ
ก็คือ
ค่ะ
สำรวมอินทรีย์นะครับพอดีในความเป็นอยู่ตื่นรู้ด้วยภาวนาอันนี้
อืม
อืม
คือเด็กของเราก็จะออกเป็นแนวออกแนวพระสักนิดนึง
<laughs> ครับ
<laughs> ซึ่งอาจจะขัดกับวัยของเขาสักหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ว่าเราต้องการที่จะหล่อหลอมเขาให้เป็นมืออาชีพให้เป็นคนดี
เออ อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็เน้นในการทำงานจริง
อืม
อืม
สามารถทำงานได้จริงเป็นเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคม
ครับ
ของครอบครัว
ปัจจุบันมีนักศึกษาเยอะไหมครับ
ตอนนี้มีนักศึกษาอยู่ประมาณสองร้อยกว่าคนเศษ
โอ้ทั้งทั้งสี่ห้าสาขาที่ว่ามา
อืม
ทั้งหกสาขา
ทั้งหก
ทั้งหกสาขา
ซึ่ง
สาขา
สองร้อย
นักศึกษาเนี่ยก็จะเป็นชาวสุราษฎร์เองประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็จะเป็นมาจากทั่วประเทศ
อืม
อื ม
เชียงใหม่เชียงรายตากแม่ฮ่องสอน
อืม
อืม
นครปฐมกรุงเทพมหานครชลบุรีอีสานก็มีมาขอนแก่นกาฬสินธุ์มาหมดภาค
อืม
อืม
ใต้แล้วก็เกือบทุกจังหวัด
อ๋อก็
นะครับ
เรียกว่า
คือพอจบม หกก็มาได้เลย
จบมสาม
มสาม
จบมสาม
จบม
อ๋อ
เพราะว่าเริ่มสอนตั้งแต่ปวช
สาม ปวช
ชออ๋
อ่า
ครับ
อ
นะคะเมื่อกี้ค่ะฟังท่านผู้จัดการพูดเนี่ยเรามีการสวดมนต์มีการทำวัดค่ะให้ความสำคัญกับการนำหลักธรรมมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันแล้วก็การเรียนยังไงคะจนทำให้เด็กของเราเนี่ยค่ะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องวิชาการแล้วก็เรื่องของจริยธรรมค่ะ
ครับผมเด็กที่นี่เนี่ยจะกิริยามารยาทจะเรียบร้อยถ้าเข้าไปเนี่ยเราก็จะเราตั้งความหวังว่าให้เด็กเนี่ยเหมือนกับพนักงานโรงแรม
ค่ะ
เวลาแขกเข้ามายังวิทยาลัยเราเนี่ยเด็กก็จะมีกิริยามารยาทในการทักทายโอภาภาศัย
อืม อืม
ภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษช่วยยกของช่วยถือของนะฮะแล้วก็จากการกล่อมเกลาตรงนี้ก็คือเช้ามาทุกวันนะฮะ ตีห้าเนี่ย นักศึกษาเราต้องมานั่งสวดมนต์แหละ
ค่ะ
ทำวัดเช้า
อืม
นะแต่โดยปกติของเด็กๆก็จะเบื่อเนาะแต่ที่นี่เราทำให้เป็นวิถี
ค่ะ
ทำเป็นวิถีเลยนะครับก็เลยทำให้สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าหล่อหลอม
อืม
อืม
ไม่ใช่เพียงแค่ทำกันวันเฉพาะวันพระที่นี่ทำทุกวัน
อืม ทุกวัน
อืม
นะครับแล้วก็เนี่ยคือคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เด็กของเรานั้นเนี่ยเป็นเด็กที่มีสมาธิดี
อืม
นะครับมีความจำที่ดีแล้วก็มีกิริยามารยาทที่ดี
อื
ค่ะเหมือนได้
นะครับ
ม
ฝึกความใจเย็นด้วยเพราะว่างานบริการอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบว่าควบคุมอารมณ์ต้องมีความแบบว่าใจเย็นด้วยเหมือนกันหนูรีบสอนหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะคะ
อืม
ครับผมถูกต้องครับอันนี้นะครับเวลาเราไปทำงานโรงแรม
อืม
การท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
จะต้องไปเจอคนจากทั่วโลก
เจอคนเยอะอืม
ทั่วโลกเลยคนนั้นนิสัยใจคออย่างนี้คนนี้อยากได้อะไรฉะนั้นเด็กของเราต้องต้องใจเย็นแล้วก็มีจิตบริการ
ค่ะ
ครับกิจกรรมเด่นๆของวิทยาลัยตอนนี้ครับที่สำคัญมีอะไรบ้างครับ
ครับนอกเหนือไปจากการเรียนการสอนตามปกติแล้วเนี่ยซึ่งเวลาเรียนถึงระดับปวชสามเนี่ยก็จะมีทุนการศึกษาพิเศษให้ให้ไปเรียนต่อยังต่างประเทศ
อืม
ซึ่งมีสองประเทศด้วยกันตอนนี้นะครับก็คือประเทศจีน
ค่ะ
และประเทศญี่ปุ่น
อืม
นะครับประเทศจีนเนี่ยก็จะไปเรียนต่อในระดับปวส
อืม
นะครับโดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
นะครับสถาบันขงจื้อโดยสมเด็จเจ้าคุณธงชัยเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เป็นประธานอุปถัมภ์ของวิทยาลัย
อืม
นะครับ แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นการไป เรียนด้วยทำงานไปด้วยนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางของเด็กที่จะรีบทำงานบางคนอยากทำงานมีความจำเป็น
ค่ะ
ทางบ้านนะอยากจะได้เงินก่อน
ค่ะ
ก็จะไปจีนกับไปญี่ปุ่น
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ก็คือแต่ถ้ายังเรียนต่อของเราก็จะต่อถึงปวส
ค่ะ
ซึ่งท่านสุเทพ เทือกสุบรรณประธานบริหารวิทยาลัยเนี่ยท่านให้โจทย์และตั้งเป้าหมายไว้ว่าเด็กที่จบการศึกษาของเราภายในห้าปีเนี่ยจะมีเงินไปตั้งต้นชีวิตมีเงินในบัญชีเนี่ยคนหนึ่งประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท
อื
ทุกคน
อืม
ม
นะฮะซึ่งเงินตัวนี้ก็มาจากการฝึกงานการทำงานของนักศึกษานั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการทำงานภายนอกก็แน่นอนแหละฮะไปทำงานตามโรงแรมสถานประกอบการต่างๆ
ก็จะมีรายได้
อืม
แต่ภายในเองก็สามารถมีรายได้จากวิทยาลัย
ขึ้นมา อืมมีอะไร
อืม
เนื่องจากก็วิทยาลัยเราก็มีมีฟาร์มเลี้ยงไก่
ครับมีรายได้ยังไงครับ อ๋อ
มีการทำนา
อืม
มีโรงแรมเป็นโฮสเทล
ค่ะ
อืม
มีปลูกผักไฮโดรโปนิก
อืม
มีเพาะเห็ด มีเลี้ยงปลามีเลี้ยงไก่ไข่เรียกว่า
ค่ะ
ครบเลย
เดิมเนี่ยเราทำกันมาเพื่อที่จะบริโภคภายในแต่ตอนนี้เมื่อทำถึงระดับหนึ่งแล้วได้รับการส่งเสริมจากสถาบันอุดมศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆ
อืม ค่ะ
จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์
อืม อืม
นะต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้เราปีนี้เราก็ก้าวสู่การเป็นธุรกิจแล้ว
อื
นะฮะไม่ได้
อืม
ม
ทำเพื่อการบริโภคแล้วอันนี้ก็คือการเปิด
ค่ะ
วิทยาลัยของเราเข้าสู่โลกภายนอก
ครับ
และเราก็ตั้งใจว่าเราจะเป็นครัวของเมืองสมุยในการท่องเที่ยวในการที่จะเสิร์ฟไข่
ค่ะ
ปลา
อืม
ผัก เห็ดซึ่งเป็นสิ่งที่อาหารปลอดภัยทั้งสิ้นครับ
อืม
อืมค่ะ
ฟังเพลินเลยนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้ท่านผู้จัดการเล่าให้ฟังเนาะว่าจะมีเด็กของเราเนี่ยที่ไปศึกษาต่อต่างประเทศด้วยค่ะพูดถึงในเรื่องของการสนับสนุนด้านทุนการศึกษาของวิทยาลัยต่อนักเรียนค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ที่นี่ก็เด็กทุกคนเนี่ย เอ่อเรียนฟรีนะครับ
ค่ะ
ครับ
กินอยู่ฟรีเครื่องแต่งกายฟรีตำราฟรี อาหารการกินฟรีแล้วก็ที่พักฟรี
ฟรีหมดทุกอย่าง
ฟรีหมดทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นตลอดการศึกษาห้าปีและก็ไม่ต้องใช้ทุน
อืม ค่ะ
ไม่ต้องใช้ทุนไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น
อืม ค่ะ
เอามุ่งหวังว่าให้เด็กเนี่ย ผลิตบุคลากรขึ้นมาให้เด็กเนี่ยเป็นมืออาชีพในสายอาชีพของเขาให้มีความเป็นเลิศแล้วก็สองเป็น หัวหน้าครอบครัวที่ดีสามารถไปเจอจุนคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นคนดีของชาวสุราษฎร์ธานีเรา
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
ครับผมเอาละครับตอนนี้เนี่ยทราบว่าจะมีการทอดผ้าป่ามหากุศลเกิดขึ้นเพื่อการศึกษาครับรายละเอียดเป็นยังไงครับ
ครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับท่าน ประธานวิทยาลัยท่านสุเทพเทือกสุบรรณได้รับความเมตตาจากสมเด็จเจ้าพระคุณธงชัย
ค่ะ
ครับ
วัดไตรมิตรนะครับ ได้เป็นประธานอุปถัมภ์ในเรื่องของการทอดผ้าป่าแล้วก็ได้นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลปลัดกระทรวงอวหรือกระทรวงอุดมศึกษา
อืม ครับ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ
ครับ
มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ฝ่ายฆราวาสและฝ่ายสงฆ์นะครับในการที่จะทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้เราก็จะทอดผ้าป่าเพื่อเป็นรายได้เอามาใช้จ่ายในการศึกษาที่ผมได้เรียนแล้วว่าเรามีกิจกรรมมากมายกินอยู่ฟรีเรียนฟรีทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
ก็ต้องมีการหาทุน
อืม
ทุนเนี่ยก็มาจากจิตศรัทธาของพี่น้องประชาชน
อืม
ทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็นอกจากที่เราจะมีในเรื่องของการทอดผ้าป่าแล้วค่ะถ้าเกิดว่าประชาชนทั่วไปอยากจะสนับสนุนทุนเนี่ยเราสามารถ
อืม
ครับ
ทำได้ยังไงบ้างคะ
ครับผมตรงนี้ก็จะมีเลขบัญชี
อืม
ของ
อืม
วิทยาลัยอยู่ในการที่จะ
ครับ
ค่ะ
สามารถโอนเข้ามายังวิทยาลัยได้ตลอดเวลา
อืม
นะซึ่งก็จะใช้
ค่ะ
เพจ Facebook นะของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาโพธิคุณนะครับซึ่งก็จะมีการอัปเดตข่าวคราวนักศึกษาทำอะไรอย่างไรตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาไปเดินบิณฑบาตกับพระเพราะ
ค่ะ ค่ะ
กันเห็น
อืม
ในในวิทยาลัยเราเนี่ยก็จะมีพระสงฆ์เนี่ยจำวัดอยู่ด้วยกันสามรูป
ค่ะ
ทุกเช้าก็จะออกไปเดินบิณฑบาตเด็กเราก็จะ
อ๋อ
อืม
เดินไปตามเป็นลูกศิษย์พระ
ค่ะ
อ๋อ
นะครับนะก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็น
ครับ ครับ
อืม
วิถีชาวพุทธครับ
วันทอดพระป่ามหากุศลเพื่อการศึกษาเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับวันนั้นเราจะเริ่มกี่โมงยังไงครับ
วันนั้น ก็ประมาณ สิบโมงนะครับ
ครับ
ค่ะ
สิบโมงก็จะมีการแสดงสัมโมทนียคถา
ครับ
ของสมเด็จเจ้าคุณธงชัยนะครับแล้วก็จะมีตามกรรมวิธีนะฮะก็คือการถวายผ้าป่า
ครับ อืม
โดยท่าน นายแพทย์สิริฤกษ์นะครับปลัดกระทรวงอว
อืม
แล้วก็ผ้าป่าจากซึ่งเป็นสามัคคีนะฮะเพื่อป่าสามัคคีก็คือแต่ละท่านก็ทำมาหนึ่งพุ่มหนึ่งพุ่มหนึ่งพุ่มรวมกันญาติพี่น้องรวมกัน
อืม ครับ อ๋อ
ในเพื่อนฝูงมาทำกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นท่านเสร็จพิธีเนี่ยท่านเจ้าคุณธงชัยเนี่ยท่านจะมอบ
ครับ อืม
ของที่ระลึกเป็นวัตถุมงคลนะซึ่งของท่านที่ดังก็คือ
อ่า
ผ้ายันเลสเตอร์ที่เราพูดกันติดปาก
ค่ะ
<laughs> ท่านก็จะมีผ้ายันสมเด็จเจ้าคุณธงชัยมอบให้ แล้วก็มีหลวงพ่อทวดเนื้อว่าน
อ่า
รุ่นทันใจท่านสร้างมาเพื่อปีนี้โดยเฉพาะเลยนะหลวง
ครับ อืม
อืม
พ่อทวดเนื้อว่านรุ่นทันใจ
ครับ
ค่ะ
มอบสมนาคุณให้เป็นสิริมงคลกัน
ครับ
ครับ
ค่ะ
เชิญท่านผู้จัดการได้เชิญชวนพุทธศาสนิกชนนะครับและก็ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยได้ร่วมในพิธีดังกล่าวครับเชิญครับ
ครับผมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับเวลา สิบนาฬิกาที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเกาะสมุยนะครับเราจะมีกิจกรรมที่เรียกว่าทอดผ้าป่าการศึกษาเพื่อเป็นทุนในการดำเนินงานกิจการของวิทยาลัยภาวนาโพธิคุณ ใช้สำหรับนักศึกษาของเราในการค่าอาหารในค่าเรียนค่าเสื้อผ้าการไปฝึกงานการทำงานการใช้ชีวิตต่างๆนะครับทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็เพื่อที่จะให้สร้างคนให้เป็นคนดีมีอาชีพตามแนวทางของท่านพุทธทาสที่ท่านได้กล่าวไว้ว่าใช้ธรรมะนำปัญญาก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านได้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันครับ
อืม ครับผมเอาละครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับท่านประเวศไทยประยูรผู้จัดการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาพุทธิคุณที่ให้เกียรติทางรายการครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่
ครับยินดีครับขอบคุณอย่าง
ครับ
ะ
สูงครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ